ยิ่งใกล้ถึงวันคอนเสิร์ตมากเท่าไหร่ ความพร้อมความร้อนแรงของบรรดาดีเจและเดอะสตาร์ก็ยิ่งปะทุมากขึ้นเท่านั้น เรียกว่าซ้อมกันไม่มีวันหยุด ทั้งร้องเล่นเต้นฮา งานนี้สามหนุ่มตัวแทนจากเดอะสตาร์ฤทธิ์เรืองฤทธิ์ดิวอรุณพงษ์ตั้มวราวุธ เขาก็ไม่ยอมใครเช่นกัน ซ้อมร้องซ้อมเต้นกันแบบจัดเต็มทุกสเต็ปเลยล่ะค่ะ
พุ่งตรงเมื่อกี้เรารู้สึกว่าเต็มที่และตั้งใจคอนเสิร์ตนี้มากเพราะเป็นคอนเสิร์ตเขาเรียกว่าหนึ่งเลยได้ร่วมขึ้นกับพี่ดีเจด้วย
ใช่ใช่ใช่มัน
แล้วพี่ดีเจเขาก็จัดเต็มแน่ๆเมื่อกี้แอบไปดูพี่บุ๊กกุ้งบุ๊กโกะเขาซ้อมโอ้โหเต็มนะจ๊ะเห็นอย่างนั้น
จริง
โอ้ยเขาไม่เคยอ่อนค่อย
อืมโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเรารู้สึกเฮ้ยไม่ได้
โบ๊ะบ้างคืออะไรวะ
ๆอืม
ล้มมิวโกะล้มโบ๊ะโบ๊ะ
อย่าไปว่าพี่เขา ไม่ดีเราเป็นเราเป็นฝ่ายยอม เราเป็นเดอะสตาร์ที่โดนทำร้ายพี่ดีเจเขาทำร้ายเราในคอนเสิร์ตนี้
อ่าเซตธีมเซตธีมไว้เซตธีมไว้
จริงพี่
เราเป็นฝ่ายที่แบบว่าใครไม่เป็น เราเป็นเด็กเรียบร้อย
อืม เราเราเกิดมาเพื่อร้องเพลงและแสดงสร้างความสุขให้คนดู
อืม
เราไม่เคยให้ร้ายใคร
จริงๆ
อืมเชื่อว่าซ้อมไม่เชื่อว่าซ้อมเพราะมาเนี่ยลิดเป๊ะใช่
จริงๆ
อ่าทุกคนเป๊ะ
เออ
จริงๆแต่แต่เพลงนี้ต้องบอกว่ายกให้ตั้ม
ทุกคนเปย์และพร้อมที่จะขึ้นคอนเสิร์ตแบบว่า
อ่าฮะ
อืม
ต้องยกให้ตั้มเลยเพลงนี้เพราะว่าเป็นเพลงของตั้มเพราะว่าคือตั้มตั้มแทบจะไม่ต้องซ้อมแต่และไม่ต้องหัดเต้นเพิ่มเพราะว่าตั้มใช้สัญชาตญาณการมีอะไรของตั้ม
อืม
กันมีอะไร
เต้น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
มันเป็นสัญชาตญาณแห่งความตั้งใจทำงานและความที่ทุ่มเทกับโจทย์ที่
อ่าฮะ
ใช่
ได้รับมาผมเต็มที่กับทุก
จริงๆจริงๆ
ๆ อย่าง นั่นคือสัญชาตญาณของผม
เลพี่เริ่มคิดแล้วเราเราตั้งใจเปล่าวะตั้มพูดขนาดเนี้ย
จริงๆ ไม่เราต้องตั้งใจมากพี่เพราะว่าเราเราไม่ถนัดเรื่องพวกนี้แต่ตั้ม
อ่าฮะ เออใช่
แต่ตั้มได้มาก
ไม่พี่ผมเชื่อว่าถ้าพี่มุ่งมั่นและตั้งใจแบบผม
ได้แต่ต้น
พี่จะทำแบบผมได้
อืม
คอยดูคนผู้ชมคอยดูว่าท่านี้มันต้องใช้ความตั้งใจไหมคอยดูเลย
บรรยากาศวันซ้อมยังฮากันขนาดนี้ แล้วถ้าเหล่าดีเจต่างพากันมาปะทะกับเหล่าเดอะสตาร์จะมีเซอร์ไพรส์อะไรกันบ้าง รับรองว่าแซ่บสนุกกันมันหยดสุดท้ายแน่นอน วันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า กันยายนนี้ ที่รอยัลพารากอนฮอลล์สยามพารากอนค่ะ